สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนซ้อนภาพวิดีโอนะคะ การซ้อนภาพวิดีโอทำได้โดยหนึ่งคลิกวิดีโอที่เราต้องการนะคะ ตัวแรก เสร็จแล้วก็ลากมาวางไว้ที่แท็กตัวแรกนะคะ ต่อมาก็เอาวิดีโออีกตัวหนึ่งมาไว้ที่แท็กตัวที่2นะคะ จะสังเกตได้ที่ Preview Window นะคะ จะมีวิดีโอที่ซ้อนกัน 2 อันนะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะคะ โดยไปดับเบิลคลิกที่วิดีโอที่ 2 ที่ซ้อนทับนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นโชว์ ให้มันก็จะโชว์มานะคะ ให้คลิกเลือกที่ Mask and Chroma Key นะคะค่ะ จากนั้นก็เลือกที่ Apply Overlay Option นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการทำให้ภาพวิดีโอจางลงนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะ ยิ่งถ้าค่ามากภาพวิดีโอนั้นก็จะจางลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเพลย์ดูค่ะ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มเสียงเข้าไปนะคะ ซึ่งเราก็เลือกเสียงที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ลากมาไว้ตรงแถบสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ แล้วหากว่าเสียงที่เราเอามาเนี่ย มันยาวกว่าวิดีโอ เราก็สามารถตัดได้นะคะค่ะ โดยเราก็คลิกที่เป็นกรรไกรตรงหน้าจอนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันตัดเสียงให้เราแล้ว หากเราไม่เอาเสียงข้างหลัง เราก็กด delete ทิ้งเลยนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าเสียงกับวิดีโอตอนนี้เท่ากันแล้วนะคะค่ะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ค่ะ การซ้อนวิดีโอก็มีเท่านี้นะคะ